สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับคำภู พาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำภู พาเลาะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันกับคุณยายพัดค่ะได้ยินว่าคุณยายพัดนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเด็ดฝันดีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมคำภู พาเลาะกสิบ่ล่อซ่าค่ะ คำภู พาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของเพิ่นค่ะก็บ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยาย
คุณยาย
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันดีเมื่อคืนนี้คุณยายฝันแนวใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
คุณยายก็บ่ได้ฝันอีหยังดอก คุณยายก็ ฝันเห็นเห็ด
ค่ะ
ฝันว่าเห็นเห็ดปวกสามโพนยายย่างไปเห็นเห็ด ยายก็เลย อันมันก็บ้านนั่นละเห็ดนั่น
ค่ะ
มานี่ก็เลยยายก็เลยเห็นโพนโตสุดท้ายละยายก็เก็บเอาเพราะว่าโพนตัวนั้นมันบ่ทันเฒ่าแห้งบ่ทันบ้านแห้งนั่นนะ
ค่ะ
ยายก็เลยเก็บกองไว้บ่ทันได้เอามาดอก เก็บกองไว้ยายเผาอยู่
ค่ะ
บาดนี่ยายเก็บเห็ดแล้วโพนสองบ่ทันได้เก็บพอดีเห็นผู้นั้นเพิ่นมาโอ้ยให้ขอเป็นหมู่แน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ยายก็เลยว่า จับมือกันเพิ่นว่าผู้นั้นว่ายายก็แล้วจับก็จับนี่ละเป็นหมู่กันเด้อเพิ่นว่ายายก็
ค่ะ
เป็นหมู่ก็เป็นว่าซั่น ยายก็เลยกลับมา
ค่ะ
ยายกลับมายายก็เลย มาฮอดหน้ายายนั่นล่ะ พัด
แม่ หลักละหมู่ที่เพิ่นมาขอเป็นหมู่นี่แม่ฮู้จักเพิ่นบ่ครับ
ฮู้จักอยู่จ้ะ
โอ้ครับผมเพิ่นอายุจักปีล่ะครับประมาณจักปีครับ
ประมาณนั้นระหว่าง75 76นี่บ่จักคือ
โอ้เพิ่นเป็นมีชีวิตอยู่เฮาเสียไปแล้วครับ
เพิ่นเสียไปแล้วจ้ะ
โอ้ครับผมครับครับผม
จ้ะจ้ะ พูดถึงยินข่าวว่าเพิ่นเสียไปแล้ว
ครับผมจังได๋ต่อครับแม่บัดนี้
ปานนี้ยายก็มา นอนคิดหาความฝันยายบัดนี้ ยายก็มาคิดว่ายายโอ้ฝันเห็นเห็ดยายว่าเมื่อคืนเช้านี่แหม
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
บัดบักน้อยๆผัดมาย่านยายยายก็เลยตื่นขึ้นมาบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ฝันอีหยังบัดนี้ แค่นี้ลูก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ ถ้าสมมุติว่าให้ยาย ตีเป็นเลขนี่ยายสิตีแนวใดให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้
ยา
ฟังนำแหน่ครับ
ยฝันสุดเทือน้อ
ครับ
ยายฝันบ่แม่นเห็นเห็ดปวกฝันเห็นเห็ดขอนเห็นหอดขอนไม้ยายก็ไปเก็บเห็ด
ครับ
ค่ะ
ฝันเทื่อใดคือจังมันมีเจ็ด
ครับ
จักเจ็ดอิหยังละยายก็บ่ฮู้แต่ว่ามันมีเจ็ด
ครับ
เท่านี้
คุณยายมักเจ็ดเนาะค่ะ
คุณยายก็ จักมักบ่มักยาย <laughs> ได้ยินเห็ดมันออกเป็นเจ็ด <laughs> เลขนั่น
คุณยายฝันยามใดมันก็เป็นเจ็ดแม่นบ่
เป็นเจ็ดแต่ว่าบ่แม่นเห็ดปวก
ค่ะ
เห็ดปวกนี่ไปหาบ่ไดก็บ่เห็นไปโน่นชิบโน่นก็บ่เห็นชิบบอนก็บ่เห็น สุเทือน่ะนะ
ค่ะ
ไปหาบอนมันเคยเจ้าของเก็บตะกี้ก็บ่เห็นบัดเมื่อคืนนี่ย่างไปผัดไปเห็นเห็ดบุ้ยมันคือหลายคักแต่นอกว่า
เต็มโพนเลยบ่คุณยาย
โพนบ่แม่นโพนน้อยได้อลูกโพนมันเป็นสั้นงามได้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นลับซาบอยู่เห็ดนั่นแหม เห็ดอีหยังไปออกหอดจอมโพนว่า
ครับ
ยายเฮาก็แก่เดือนนี้ล่ะ
อ๋อครับ
คันหน้าค่ำบ่เว้า เรื่องฝันยายก็บ่ได้แก่
อ๋อครับผม
ยายก็สิเซยไปเลยนะ
ครับ
ยายคนบ่ได้มากเลขมากหวยนะเท่านี้ล่ะ
ละโพนนี่มีจักหน่วยครับแม่
มีสามหน่วยมันเฮี้ยงกันอยู่ได
ครับโพนมีสามหน่วยละเฮ็ดนี่เกิดเบิดทุก
เกิดหมดทุกโพนลูก
เกิดเบิดทุกโพนเลยเต็มเบิดทุกโพนเลยแม่นบ่ครับ
จ้าฮอดลามฮอดลงฮอดผี
โอ้แสดงว่า
ลามน้ำตีนโพนเต็มเลย
แม่สิมีโชคเลยเนาะเห็น
จังมันสิมีโศกจังมันสิมีหยัง
ครับ
แล้วยายได้เก็บเห็ดบ่คะ
เก็บอยู่โพนหนึ่งยังอยู่ม่วนนั่นยายบ่ทันได้เก็บแต่ว่ายายบ่ทันได้กายมาได้ยายนั่งยืนเบิ่งเฮ็ดอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งเฮ็ดยายเก็บไว้นะยายก็บ่ทันมีกระตายหยังใส่นะ
ค่ะ
ยายก็ลบมายายก็เก็บใบตองมาไล่ก็ว่าสิห่อยักก็ห่อบ่หมดนั่นนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เอามาสำเฮ็ดบ่ทันได้มาว่าจันต่อไป
ตื่นก่อน
เฮ้ยบักอันนั้นตื่นก่อนบักอันนั้นเยอะย่านยายมันนอนน้ำยาย
อืมค่ะ
เท่านี้ล่ะลูก
ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายเนาะค่ะที่ให้แนวทางดีๆกับ
จัก
ท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับขอบคุณยายครับผม
สวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีจ้า
ครับ
ค่ะคุณยาย
จ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้คำภู พาเลาะกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายพัดเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดปวกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกสามโพนออกขาวจูนพูนเพิ่นว่าถึงสามโพนเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขเพิ่นเด่นก็เป็น7เนาะค่ะ7นี่ก็คือหมายถึงว่าเห็ดนี่เพิ่นตีเป็น7ค่ะท่านผู้ชม สามนี่ก็สามโพนเนาะค่ะเพิ่นก็ตีว่าเลขสามค่ะสาม ศูนย์นี่โพนเพิ่นก็เป็นศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็แปลว่า730ค่ะกับ31กรกฎาคม2566ค่ะไกลผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางค่ะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้คำภู พาเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำภู พาเลาะกสิขอลาท่านผู้ชม ไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ